แว่นตาออโต้ แบบ กันลมด้วยนะ ที่ปานมา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์อย่างเยอะอะครับดูดิแรกก็แพ็กเกจอย่างเยอะอะอย่างดีสวยมาก พามพาม สวยเลยครับ
โอ้โห นั่นหล่อมาแล้ว อะไรอะไร ไม่ชื่อ
ทิชชู่มันเป็นทิชชู่แอลกอฮอล์ฮะเช็ดทำความสะอาด อื้อหือมีกลิ่น แต่ผมชอบชอบตัวนี้มากเลยดูดิ แพ็กเกจดีมากเลย อันนี้คือแว่นตาที่เจอแสงแดดแล้วจะเปลี่ยน เป็นสีดำภายในสามวิถึงห้าวินะครับผมเนาะ นี่ฮะตอนนี้ก็ ประมาณนี้ ก่อนที่ผมแกะกล่องก็คือจะใสๆเลยเพราะผมถ่ายอยู่ที่ร่มเนาะแต่อันนี้ผมออกมาข้างนอกมาให้ดูนะผมเนาะว่าถ้าเจอแสงแดดแล้วจะเป็นยังไงแบบนี้นะผมเนาะนี่ฮะก็อย่างที่เห็นนี่เลย นี่ฮะ โอเค